สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต USA คลิปนี้เอาใจคนรักพี่ Impossible นะคะ ติดตามผลงานพี่ Impossible ได้จาก Taker Audio นะคะ เดี๋ยวจะมีอีกหลาย ๆ เพลง อันนี้เป็นคลิปถ่ายทำเบื้องหลังนะคะ เรามาให้กำลังใจพี่ดอนกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามสนับสนุนช่วยเหลือพี่ดอนนะคะ พี่ Impossible ของเรา ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ขอแหน่ลุงพล เจ้ามีบ่เบอร์โทรของเขา ข้อยเห็นอยู่เด้เจ้าเว้ากับผู้สาวอยู่กลางถนน สิว่าจั่งใดตอบไวๆ บอกข้อยลุงพล หญิงอื่นนางรำบ่สน ข้อยมักคนร้องเพลงคู่เจ้า ผู้สาวบ้านใด พ่อลุงพลฮู้จักเขาบ่ ถืกใจข้อยคักกะดอ เฮ็ดจั่งใดน้อ สิพ้อผู้สาว เจ้าไปทางไกล เห็นอยู่ไสจะบอกส่งข่าว ข้อยท่าอยู่หน้าบ้านเจ้า อย่าลืมเว้าให้ผู้สาวฟัง
จบเลย ตบมือให้